เมื่อพูดถึงมลพิษทางอากาศ คุณกังวลแค่ PM 2.5 เท่านั้น หรือแต่คุณรู้จัก PM 1 และ PM 4 หรือไม่ ฝุ่นละอองแขวนลอยเล็กจิ๋วเหล่านี้กำลังคุกคามสุขภาพของเราอย่างเงียบๆ โดยเฉพาะในโรงงานแปรรูป CNC PM1 มีขนาดเล็กมาก สามารถแทรกซึมผ่านถุงลมปอดเข้าสู่กระแสเลือด ก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดโดยตรง เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือด โรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง PM 2.5 สามารถแทรกซึมลึกเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ และตกค้างอยู่ในถุงลมปอด ก่อให้เกิดการอักเสบของระบบหายใจ หอบหืด มะเร็งปอด และปัญหาอื่น ๆ การได้รับในระยะยาวอาจนำไปสู่โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง PM4 ก็เป็นอีกชนิดที่ไม่ควรมองข้าม เพราะสามารถสะสมในระบบทางเดินหายใจส่วนต้นและหลอดลม กระตุ้นภูมิแพ้และโรคทางเดินหายใจให้แย่ลง แหล่งที่มาของฝุ่นแขวนลอยเหล่านี้มีหลากหลาย ตั้งแต่หมอกควันจากต่างประเทศไปจนถึงมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในโรงงาน CNC การใช้ของเหลวตัดโลหะเป็นหนึ่งในแหล่งหลักของ PM1 มลพิษทางอากาศเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้เกิดมะเร็งและโรคเรื้อรัง ไม่ว่าเราจะดื่มน้ำมากแค่ไหน กินผักผลไม้หรือออกกำลังกายมากเพียงใด ก็ไม่สามารถขจัดสารพิษเหล่านี้ออกจากร่างกายได้ทั้งหมด แล้วพนักงานที่ต้องอยู่ในโรงงานที่เต็มไปด้วย PM ตลอดเวลา จะลดความเสี่ยงเหล่านี้ได้อย่างไร ข้อมูลที่ได้จากการตรวจวัดทำให้เราต้องคิดทบทวน เมื่อนำน้ำมันหล่อเย็นจากพืชของ MCM มาใช้แทนของเหลวจากแร่แบบเดิม ค่าฝุ่น PM1 PM 2.5 และ PM4 ที่วัดได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ สิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นคือ เมื่อใช้งานร่วมกับเครื่องดักหมอกน้ำมันที่มีชื่อเสียง สามารถลดฝุ่นแขวนลอยในอากาศได้เกือบถึงระดับต่ำสุด สร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่สะอาดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การเลือกใช้น้ำมันหล่อเย็นจากพืชของ MCM คือการเลือกสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีขึ้น และอากาศที่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นทำให้โรงงาน CNC ทุกแห่งรู้สึกเหมือนได้สูดอากาศบริสุทธิ์อีกครั้ง หลายบริษัทใหญ่ในวงการแปรรูปได้นำน้ำมันหล่อเย็นจากพืชของ MCM มาใช้เรียบร้อยแล้ว ไม่เพียงแต่ช่วยให้อากาศภายในโรงงานดีขึ้น แต่ยังเสริมสร้างสุขภาพและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของพนักงาน ประสบการณ์และข้อมูลจริงจากบริษัทเหล่านี้ สามารถรับชมได้ทางช่อง YouTube ของ MECOM Technology เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง นี่ไม่ใช่แค่น้ำมันหล่อเย็น แต่คือก้าวสำคัญในการมุ่งสู่การแปรรูปที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การเลือก MCM คือการเลือกอนาคตที่ดีขึ้น ทั้งต่อสุขภาพและความยั่งยืนของอุตสาหกรรม
选择美科，成就美克。Your success, we make it happen.